เจ๊ติ๋งหรือว่าคุณจารุณีจันทรักษ์เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าภาพธรรมดา นอกจากจะเป็นล้านบาทครับ แล้วก็ยังไม่พอ เจ๊ติ๋งก็ยังเป็นเจ้าภาพ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยาน สีเลนะนิพพุติงยันติ จันโทปนระโสยถา มณิโชติระโส ยถา เต ภวันวันตรายโยโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี
โชติวังสสะ เนติ กาทินังอัฏฐิตุง ยาสายสมโตคารติ อิมัสสะกตินังสัสสะ อายสมโต โชติวังสัสสะ กานัง กาทินังอัฏฐิตุง โส ตุนัสสะ ยัสสะนัคขมันติ โส ภาสยัง ดินังหิยังสังเกนะกตินังสัง อายสมโต โชติวังสัสสะ กตินังอัฏฐิตุง ธรรมสังฆสะ
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเถิด ผู้ที่ จะถวายอาบรอบท่านก็เรียน
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ ติมัง พันเต ยามะ สาธุพ เต สังโฆ กฐินะ ทุสัง ปฏิคหานตุ
เชิญทุกท่านได้ อนุโมทนาน้อมจิตน้อมใจวันนี้คณะเจ้าภาพได้ประเคนผ้าถวายแด่พระสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยจากนั้นพระสงฆ์จะได้ประกอบพิธีอปรกฐินนอกเขตอาสนะสงฆ์อย่างน้อย2 เมตรนะครับ เรียนเชิญฆราวาสญาติโยม
นัทธาราระมาคาเรเยวะอุปันนัง อิหิเสสการเรเอวังอุปันเนนะดุเสนะกตินัตถาโร วัสสังวุฒานังภิกขุนังภะคะวตาอนุญญาโตนะโภชนังยาวดัฏฐจีวรัง โยจัตถจีวรุปาโดโสเนสังภวิสติจตุสุปิเหมันติเกสุมาเสสุจีวรกาโร
ให้ทุกท่านได้ยืนขึ้นได้ยืนถวายปัจจัยเพราะว่าจะได้เดินทางเดียวจะได้เห็นหลวงปู่กันทุกคน
เจ๊ปุ่นตอนนี้อยู่ที่เจ๊ปุ่น800,000 บาทนะครับเอาเฮียนิพัฒน์ หลบไม่หลบนี่หลบไม่หลบ เมืองนี้ผู้หญิงเป็นใหญ่จริงๆ
ให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร
นับ6
นับ 5 นับ
นับ 4
3
มีไหมเดี๋ยวเบรกก่อนให้มา
แล้ว
800,000แล้วนะ เราเป็นคนสร้างเรา800,000นะ โอ้โหไม่ยอมจริงๆ
เจ๊ปุ่นบอก900,000
900,000 บาทโอ้โห เอาละสิงานนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว ผมจะบอกอะไรให้เจ๊ปุ่นบอกว่าอย่าเถียงถ้าเถียงแล้วเจ๊ปุ่นสู้ครับ
ฮะ สู้นะ
สู้ไม่ถอยครับ
สู้ไหมมีใครจะสู้คุณไหมจับมือหน่อยจับมือหน่อย
เฮียนิวัฒน์บอกยกธงขาวแล้ว
โอ้โห
ถ้างั้นขออนุญาตนับ9
นับ 8 นับ 6 นับ
นับ 7
5 นับ 4
นับ 3
นับ 2 ปิดไปเลยโอ้โห
ครับ
850,000 บาทนะครับนะ
900,000 บาท
900,000 นะ โอ้โหนะ เท่าไหร่เมื่อกี้900,000นะโอ้โห นี่แหละหัวใจใหญ่กว่า
ลูกคนในงานบางแง่ลูกหลานเด้อหลวงปู่ พระปิตาจิต ธุ ขอให้หลวงปู่มีธาตุขันธ์แข็งแรงเด้อสาธุดังๆครับ พี่ติ่งถึงกับร้องไห้เลยนะครับนี่คือบทเพลงที่พลิกชีวิตผมแล้วก็พลิกชีวิตทุกคนด้วย เดี๋ยวผมมอบเพลงนี้ให้พี่ติ่งนะให้กับพม่าขุนยางนะฮะ ขอบคุณพี่ปุ่นด้วยนะครับขอบคุณพี่แหลมนะครับ
สินอยู่เมืองห้อง พ่อหลวงปู่ศิลา
พรหลวงปู่ศิลา
คือต้นเขาสุปิยา
ครับโอ้ต้นข้าวน้องต้นข้าว สาธุโอ้เสียงดีเหมือนพุ่มพวงเลยครับหลวงปู่
อันนี้ก็ติดแต่งเพลงให้เพิ่นไม่อยู่
ครับผมสาธุ
อันรักสาวกาฬสินธุ์คนโก
โอ้สาธุ นี่คุณก๊อตแสดงว่ามีอะไรแอบแฝงอยู่นะนี่นะบอกว่าโสดเนี่ย
จากลาบเลยโสทั้งห้อง
โอ้ เราจะรอฟังเพลงหลวงปู่แต่งให้เด้อนี่เด้อ หลวงปู่จะเป็นคนแต่งให้ สาธุดังๆ โอ้